สวัสดีครับ ผมกับ Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยด์ตัวรุ่นครับของรถ Toyota Altis ครับปี สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นจอขนาดครับ เจ็ด นิ้วตรงรุ่นแบรนด์ของ บูลเวฟ นะครับ ซึ่งก็หน้ากากชิ้นนี้นะครับเป็น เจ็ด นิ้วแล้วก็ใส่จอขนาด เจ็ด นิ้วแบรนด์ของ บูลเวฟ พร้อมปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟครับ ก็ลูกค้าก็ต่อนะครับกล้องมองถอยหลังด้วยนะครับ ภาพชัดมากนะครับกล้องกล้องถอยหลังครับ แล้วก็ต่อกล้องบันทึกหน้าด้วยครับกล้องบันทึกหน้าสำหรับที่เราจะดูภาพทั้งหน้าทั้งหลัง ชัดมากอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับโอ้โหโคตรชัดเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับกับการที่ ตัวนี้สามารถรองรับการเล่น Apple CarPlay ได้ครับ แล้วก็ ยู เอส บี ก็สองช่องเล่นเช่นกันนะครับ อ่าหนึ่งช่องเล่นก็จะไปจอยกล้องบันทึกหนึ่งช่องเล่นก็จะไว้ในลิ้นชักครับ แล้วก็กับการที่แอปทีวีแอปทีวีครับซึ่งก็ดูได้อ่าโหนกระแสอ่าครับดูได้ทุกช่องเราโหลดไปให้เลยนะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับกับการที่เราจะดู YouTube Google Map แผนที่ได้ครบเช่นกันนะครับ กับจอของ บูลเวฟ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็แชร์เน็ตจากมือถือได้ครบเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้นะครับรถนะครับ Toyota Altis ครับปี สิบเอ็ด นะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นจอดอยตรงรุ่นนะครับ ก็สามารถที่จะทักทายมาคุยกันได้ อยากจะเปลี่ยนแค่ เจ็ด นิ้วนะครับ ไม่อยากใส่เอ่อเก้านิ้วก็สามารถมีเช่นกันนะครับ กับจอ บูลเวฟ แล้วก็มีดีคาสองยี่ห้อครับ มาหาผมที่ร้านได้มีสินค้าเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ